นกเจ็บขาจะรักษายังไง คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผมหนุ่มนกริกครับ น้องๆหลายท่านนะครับก็ทักมาถาม ว่าเวลานกเจ็บขาเนี่ยจะมีวิธีรักษายังไงบ้าง ผมก็แนะนำไปนะครับหลายๆคนเอาไปใช้ก็ได้ผลนะครับ ทีเนี้ยนกเจ็บขาเนี่ยมันจะมีด้วย2อย่างก็คือเจ็บขาแบบมีแผล สาเหตุอาจจะไปเกี่ยวที่เกี่ยวกล้วยบ้างหรือว่าไปขัดกับ ซี่กรงบ้างอะไรเงี้ยนะครับทำให้นกมันมีแผล กับอีกอย่างก็คือไม่มีแผล ไม่มีแผลคือนกเจ็บขาโดย อาจจะเกิดจากสาเหตุภายในนะครับทำให้มันไม่มีแผลหรือไปขัดกับกรงก็ได้ทีนี้เอาแบบแรกก่อนนะครับแบบแรกก็คือแบบมีแผลถ้ากรณีที่มีแผลเนี่ย เอาน้ำเกลือครับน้ำเกลือที่ใช้ทำความสะอาดแผลนะครับที่ปราศจากเชื้อนะครับน้ำเกลือขวดเขียวๆนะครับมาเช็ดแผลก่อน เช็ดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาเบตาดีนทาเพื่อรักษาแผล พอเอาเบตาดีนทาเสร็จนะครับเราก็ให้ยาแก้อักเสบครับ ยาแก้อักเสบนะครับ มันจะมีทั้งของนกก็ซื้อแบบของนกมาใช้เลยแต่ถ้ากรณีไม่มีเนี่ยถ้าในบ้านมียาแก้อักเสบคนนะครับก็ใช้ได้ครับ ก็ใช้แกะแคปซูลนะครับยาแก้อักเสบคนแกะแคปซูลใช้ประมาณเศษ1/4แคปซูลผสมน้ำให้นกกินครับตอนเช้านะครับเราก็ผสมน้ำให้นกกินแล้วก็ให้ข้ามวันนะครับพอเช้าวันหนึ่งเราก็เททิ้งแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่ ใส่ติดติดกันนะครับสักอย่างน้อยสัก3วันก่อนแล้วก็ดูอาการอีกทีนึง ถ้ากรณีถ้านก หายนะครับตกสะเก็ดแล้วอะไรแล้วเราก็หยุดครับ ส่วนวิธีที่2นะครับก็คือไม่มีแผลไม่มีแผลก็เอาแค่ว่าให้กินยาแก้อักเสบนะครับจะเป็นยาแก้อักเสบคนก็ได้ยาแก้อักเสบนกก็ได้นะครับอย่างที่ผมบอกไปก็แค่นั้นพอก็กินเหมือนกันครับก็คือกินให้ตอนเช้านะครับแล้วก็ให้ข้ามวันเลยพออีกวันหนึ่งแล้วเปลี่ยนแล้วก็ให้ใหม่นะครับให้จนกว่ามันจะหายครับ ทีนี้ สิ่งที่ช่วยอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราให้ยานี่นะครับ คือตอนนั้นอ่ะเราไม่ต้องไปตากแดดเลยไม่ต้องตากแดดไม่ต้องอาบน้ำนกนะครับให้นกอยู่แต่ในบ้านและอีกอย่างก็คือพยายามนะครับอย่าเอานกเข้าไปใกล้ เพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อให้นกเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องโดดไม่ต้องไปไล่ตีเขาไม่ต้องไปสู้กับเขา ก็คือมันจะได้อยู่นิ่งๆนะครับลดการเคลื่อนที่ของนกให้มากที่สุดทีนี้เนี่ยพอมันอยู่นิ่งๆเงียบๆใช่ไหมครับมันก็จะไม่โดดครับมันไม่โดดทำให้มันลดการอักเสบของแผลลดการอักเสบของกล้ามเนื้อข้อที่มันปวดนะครับลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับเพราะว่าถ้าไม่รักษามันนะครับจะทำให้มันพิการก็ได้เราไม่รู้ถูกไหมครับดังนั้นเบื้องต้นพอมันเป็นเนี่ยรีบรักษาให้หายก่อนครับเพื่อสุขภาพของนกเรา พอมันหายแล้วใช่ไหมครับเราก็จะได้เอามันไปเที่ยวบ้านเพื่อนเอามันไปแข่งนะครับ นกมันมีความสุขนกมันหายมันก็จะสุขภาพจิตมันดีไม่เจ็บไม่ปวดนะครับมันก็มีความสุขมันก็ได้ไปเที่ยวเราก็มีความสุขไปด้วยครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ก็คือช่องหนุ่มนกริกช่องนี้นะครับและอีกอย่างก็คือช่องเพจของผมนะครับเพจนกกรงหัวจุกเพื่อมิตรภาพครับ กดถูกใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ถ้ามีคลิปใหม่ๆนะครับเราก็จะได้ดู ได้นำไปปรับใช้ของนกเราได้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมหนุ่มนกริกสวัสดีครับ